สวัสดีครับ FC ก้องคาสโนว่าพาจ้วดนะครับผม วันนี้มาฮอดแล้วนะครับ สนามช่องสะงำ-อาเซียนนะครับคิวแรกนรสิงห์เทพนะครับ กำลังลงหนำลงนมนะครับผมนรสิงห์เทพวันนี้
ใจเยอะ
กำลังใจดีนะครับ วันนี้มากันหมดครับเพราะว่า ทีมงาน FC มาหลายนะครับ ผมวันนี้นรสิงห์กำลังจะเริ่มลงหนำลงนมนะครับ นรสิงห์เทพเอา วันนี้แท่งเหล็กในตำนานเลยนะครับเหล็กของไอ้ปุ๊เลยนะครับวันนี้เพิ่นว่าขอแท่งเหล็กในตำนานเลยนะครับนี่คือเจ้าของต้นฉบับนะครับ ที่คอว่าง ยิ่งใหญ่ในทุกมือนี้ย้อน
แม่นครับ
ลุงเจริญครับแหมยอมรับนะครับทีมงานยอมรับนะครับ
ขอบคุณคุณกองมากครับ
ครับผมหางอีกแล้วหางอีกแล้ว หางกะเป็นงอๆนะครับงอๆคือคนนะครับ อันนี้ฟ้าหลังฝนนะครับฟ้าหลังฝนกำลัง ทีมงานไปกินเขาอยู่บางหัน อันนี้จันดีเบิกฟ้านะครับ เดี๋ยวเอามาเบิ่งก่อนมันนี่แกะหัวบ่ สิแก้มืออีกถ้าบ่แกะ จันดีนะครับคิวไหนจันดีมันนี่ คิวบ้วย เออ มือนี้บ่ มือนี้บ่แกะนะครับมือนี้ต้องแก้เคลื่อนละมือนี้แต่บ่แกะนี่ นี่วุฒิชัยเบิกฟ้านะครับโอ้ ประกันหนาเสือนตาบ้านบ่นอนอยู่นี่เป็นจังไดครับไปเยี่ยมลูกเยี่ยมเต้าเนี่ยอยู่บ่ นี่นะครับทีมงานวุฒิชัยของเราพระเอกช่องสะงำนะครับ
แม่มันจำบ่ได้วันไหน
นี่นะครับทีมงานนะครับ
หาใหม่เหมือนแรง
วุฒิชัยคิวไหนครับสร้างวุฒิ
คิว5ครับผม
คิวที่5นะครับเนาะ ทีมงานวุฒิชัยคิวที่5นะครับวันนี้
ขอ
ว่านี่อากาศแนมๆเบิงแบบคือ มันเสียก็ได้เบิงคือมันทับเหล้าบ่อยู่ในหางมันเบาเนี่ยบ่
กะใช่ซ้ำปกติ
ปกติเนาะแนมๆแต่หางมันโกงเขาอะละ มันงอเขา
กดลงเลย
นี่นะครับวุฒิชัยของเราคิวที่5นะครับวันนี้ อันนี้กุ้งเจริญทรัพย์หรืออย่างนี้คือสอไพศาลสอไพศาลก่อนนะครับ อันนี้สอไพศาลนะครับสอไพศาล คิวไหนครับ คิว3นะครับสอไพศาล กุ้งเจริญทรัพย์คิวไหนครับ
คิว4ครับ
คิวที่4นะครับคิว3คิว4นะครับผมเรียงกันเลยนะครับ คิวที่3คิวที่4ครับเป็นไงครับไปกุ้งมาเนี่ย ฝันดีป่ะครับ
คือเก่าครับ
คือเก่านะครับเนาะรอรุ่นที่โชคที่หมานเนาะ
เหลือแต่มา
ครับกุ้งเจริญทรัพย์ของเราวันนี้ นะครับ อันนี้ทีมงานเทพทัพหลวงนะครับเมื่อวาน ในค่าดองแล้วนะครับมื่อนี้ก็น่าจะหาค่าจัดงานนะครับ ก็ถือว่าบายมากนะครับ เทพทัพหลวงของเรา
ยังหาเจ็บเดียวแล้วมาออกเพียงเดียว
บริออกเลยนะครับ นี่ครับทีมงานน้องเทพทัพหลวง น้องนับตั้งเอามือล่างนะครับผม นี่นะครับ คิวไหนครับไอเทพมือนี่อะ คิว7คิว7นะครับ อันนี้น้องนับตังนะครับ งานน้องนับตังคิวไหนเพื่อนมือนี่
กัปตันกัปตัน
น้องกัปตันว่าผิด คิวไหนครับ คิว10เนาะครับเนาะ บอกทอ2บาทกะเอาไว้นะครับเด้อเอาไว้หันละ นี่นะครับทีมงาน น้องกัปตันนะครับคิวที่10วันนี้ หางกับตองบรรยายนะครับเรื่องความสวยงามของหางนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ทีมงานหนุ่มราศีของเราวันนี้ หนุ่มราศีนะครับ คิวใดน้องไส้มาเนี่ย คิวที่8หนุ่มราศีนะครับนี่คิว8กำลังพอดีได้ใส่เวลาล่างเนี่ย นี่นะครับ อันนี้ทีมงานแอดเทวดานะครับอยู่แต่ลูกน้องนะครับลูกพี่เนี่ยไม่ต้องถามหานะครับแต่เขามาเขมรเนี่ย บอยู่นะครับพุ่นละครับอยู่วงพุ่นละครับอยู่ในวงนะครับ คิวใดครับน้องไส้เบน
คิว11ครับ
คิวที่11นะครับวันนี้ทีมงานแอดเทวดาคิวที่11นะครับ นี่นะครับ ทีมงานแอดเทวดา เทวดานะครับ นี่นะครับ นี่สราชวงศ์ ไปได้เทศไปเยี่ยมลูกเยี่ยมเมียอยู่บอกบางเทื่อนน่ะ
ไปว่าได้
ไปบ่ได้ นี่นะครับจะไปคือไปแต่บักอ้อยหรอมั้ง มันบดปฏิเสธเลยนะครับบักอ้อย นี่คิวไหนครับมือนี้ สราชวงศ์คิวไหนครับ คิวที่9นะครับเนาะ นี่นะครับทีมงานกะ สวัสดีครับผมนี่ครับโอ้นี่จำอึ้งใครเขานะครับ ทีมงานไผ่สีทอง มันหมานนะ เขาแก่มือลงอีกนะระบบแก่ระบบนั่น คิวได้ครับไอ้เท่า
คิว6ว่ะ
คิวที่6นะครับทีมงาน
คิวที่ 6ครับพี่น้อง
คิวไผ่สีทองนะครับ เมื่อวานนี่บอกเลยว่าโอ้ลำโต้นี่บนังฐานนะครับเนียนมากๆนะครับผม นี่นะครับ ต้องแก้มือยังว่าต้นโพต้องแก้มือ นะครับทีมงานไผ่สีทอง อันนี้ก็ทีมงานโชคประเสริฐของเรา คิวไหนครับคิว2มาครับเนี่ย คิวที่2นะครับโชคประเสริฐ โอ้มีหันลูกไส้นี่ว่าลูกไส้นี่ว่าครับที่ว่า อ๋อนี่ว่าครับลูกไส้นี่ครับลูกไส้ที่
มันยังว่าพ่อ
มันยังว่าพออยู่นะครับนี่นะครับลูกไส้ทีมงานเพิ่นนะครับ เทพกีต้น อ๋อคือสิบ่อยู่ห้องเลยเนาะครับเนาะ เทพกีต้นนี่ได้เช่าห้องให้ไผนอนครับเมื่อคืน ได้ข่าวว่าบ่อยู่ห้องเลยนะครับนี่ก็ธรรมดาครับเพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นต้องเอาให้คุ้มนะครับ
มือแรงมือแรง
มือเอาให้คุ้มนะครับ นี่นะครับ
ตอนนั้นลงไปข้างล่างบ่แม่นบ่มื้อคืนนี่
ว้าย นี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศสนามบั้งไฟช่องสงามอาเซียนนะครับ บรรยากาศก็ถือว่าดีนะครับมื้อนี้อากาศดีกว่าเมื่อวานนะครับ พี่น้องก็มาหลายนะครับมื้อนี้พี่น้อง FC ก็มากันหลายนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่บรรยากาศนะครับ บรรยากาศก็ ดีมากๆนะครับผม นี่ครับบรรยากาศสนามบั้งไฟ ครับ เอาก็สิมาถามที่เด็ดจากกรรมการของเขาในอยจะหน่อยนึง เป็นไงครับบรรยากาศมันเคลื่อนเป็นหมูหรือว่าเป็นหยังครับมันเคลื่อนนี่
หมูครับ
หมูคือเก่า ที่เด็ดนะครับสองบังครับ
ที่เด็ดวันนี้ก็ยังชอบวุฒิชัยครับ
วุฒิชัยเหมือนเดิมอีกหนึ่งบัง
อีกหนึ่งบังมาแอดครับ
มาแอดเทวดาวุฒิชัยนะครับนอนี่ครับคือที่เด็ดนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับก็ถือว่าบรรยากาศดีนะครับมื้อนี้ บรรยากาศดีมากๆนะครับ ผมนี่ครับ บรรยากาศก็จะมี ฝั่งอสมนะครับ ฝั่งอสมฝั่ง ร้านกาแฟนะครับแล้วก็จะมีฝั่งกินเขาวนะครับฝั่งบุญนะครับ ตัวนี้เป็นฝั่งเหลนนะครับ ตัวนี้ฝั่งเหลนการพนันนะครับนี่ ฟังให้พี่น้องทายผลลุ้นผลนะครับนี่ครับ บรรยากาศสนามบั้งไฟนะครับ ช่องสงามอาเซียนนะครับ บรรยากาศดีเลยพี่น้องลมเย็นสบายดีนะครับ ตอนนี้นรสิงห์กำลังเริ่มลงน้ำลงนมนะครับเดี๋ยวก็น่าจะเคลื่อนมานะครับ ผมพี่น้อง สำหรับใครที่เขามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ก้องคาสโนว่าพาจวดแล้วก็เพจบั้งไฟก้องคาสโนว่านะครับขอบคุณมากๆครับผม